โอเค
โหล1 2
Start Live Streaming
อะไรแล้วใช่ไหมโอเคยังไม่มีคนดูเลย1
ใช่ครับ
2 1 2ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลปรับเสียงแป๊บ
โอเค ฮัลโหลมีคนดูยังไม่มี
อ่ะ ยัง
<laughs> รีบร้อน
มาละหนึ่งมาละหนึ่ง
รีบร้อนฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับแอดมินเพจตลาดเซฟวันนะครับผมตอนนี้แอดได้มาแวบมาเจอนี่ศิลปะวาดสีน้ำมันด้วยปลายมีดนะครับผมโอ้โหตอนนี้แอดอยู่ที่ประตู9ใกล้กับที่จอดรถยนต์
เปิดท้ายเปิดท้ายเข้ามาเปิดท้าย
ตรงลานเปิดท้ายเลยฮะตรงสี่แยกเปิดท้ายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องนะฮะอ่ะ
เข้ามาตรงนั้นแหละ
นี่นะฮะจากที่แอดได้สอบถามข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆนะฮะพี่เขาชื่อทัศออนสมคิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่มี Facebook ด้วยอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวอยากให้มีประเด็น
อะไร
มาถึงอยากให้มีประเด็น
ประเด็นอะไรกัน
ประเด็นอะไรครับ
ยัง
ยัง
โอเคขออนุญาตนะครับ อันนี้
อ่ะ
นี่ศิลปะวาดสีน้ำมันของพี่เขานะใช้เวลาวาดสดนะประมาณ 10-15 นาที นี่มี Facebook พี่เขาด้วยนะใครที่สนใจ
อ่า
ภาพแบบนี้
เฮ้ยพี่เขาเริ่มลงแล้วอะเรามาดูกันดีกว่า
ลงแล้วเหรอ ปาไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวเกริ่นให้ฟังแล้วกันโอเค
ใช่ อ่ะระหว่างดูนะเดี๋ยวแอดมินจะเกริ่นให้ฟังนะครับว่าเป็นมายังไง
ถูกต้องนะฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่กับพี่ทักษกรสมคิดใช่ไหมครับผมสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเพจตลาดเซฟวันนะครับสวัสดีลูกเพจทุกคนด้วยนะจ๊ะสวยจังค่ะยังไม่เสร็จเลย
<laughs> เขาหมายถึงอันที่เสร็จแล้วป่ะโธ่
เอาเหรอโอเค เดี๋ยวจะเกริ่นให้ฟังก่อนละกันนะ
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวแอดปรับแสงให้จะได้ดูชัดๆอ่ะ
โอเค ชัดแล้วเนาะดีขึ้นเนาะ100แล้วกันโอเค เฮ้ยมืดไปไหม
อ่ะ เฮ้ยเห็นมันจะได้เห็นภาพชัดๆไงนี่แหละ
โอเค ก็จะเกริ่นให้ฟังก่อนนะครับว่าที่มาของพี่ทักษกรเนี่ย เขาเคย ร้องเพลงนะฮะเล่นดนตรีอยู่ภาคใต้ใช่ไหมครับ อยู่ภาคใต้แล้วก็ไปเจอ อาจารย์ฝรั่งคนนึงเนี่ยเขาวาดภาพแบบนี้แต่ว่าเป็นโทนสีขาวดำพี่เขาก็เลยไปช่วยสื่อสารด้วยนะฮะแล้วก็มาได้วิชาจากอาจารย์เนี่ย แล้วก็ลองมาประยุกต์ใช้เองเป็นสีน้ำมันแบบสีแบบนี้
ใช่
สวยงามนะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นต้นฉบับของสีขาวดำแล้วก็พี่เขามาประยุกต์เองถูกต้อง
เป็นแบบสีเมื่อกี้มีคนบอกว่าถ่ายสาวๆให้ดูหน่อยครับเดี๋ยววันนี้พามาดูศิลปะ
เอ้ยดูศิลปะดิไม่ได้ดูนมโท้
โอ
แหมแต่ละคนก็คือพี่เขาเนี่ยใช้พู่กันจิ้มสีน้ำมันนะฮะแล้วก็ใช้ปลายมีดเนี่ยแกะสลักภาพ
ใช่
วาดเป็นลวดลายขึ้นมาด้วยปลายมีดถูกต้องไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พี่เขา เคย เขาเรียกอะไรล่ะเคยออกสกู๊ปมาแล้ว
อ่าฮะอ่า
ช่อง 3ช่อง5ช่อง7อสมทแล้วก็ไทยรัฐทีวีนะที่เคยออกมาแต่ว่า เริ่มต้นเลยเนี่ย ทางช่อง3เนี่ยเขาไปเจอที่ หาดใหญ่ใช่ไหมฮะ จุดเริ่มต้นเนี่ยคือไปเจอที่หาดใหญ่เป็นตลาดเปิดท้ายคล้ายๆตลาดเซฟวันของเรานี่แหละ แต่ว่า ตอนนั้นเขาอยู่เปิดท้าย ตัวช่อง3เนี่ยเขาไปเจอตอนแรกเขาจะไปทำข่าวอย่างอื่นแต่ว่าเขาไปเจอพี่เขาก่อนแล้วดูน่าสนใจ
คนมุงเยอะคนมุงเยอะ เขาก็เลยแบบว่าไม่ใช่ผมหมายถึงเรื่องไง
อะไร เอาเหรอ
คนมุงเยอะเขาก็เลยเข้ามาทำข่าว
อ๋อ โอเคนึกว่าคนเรานะคนเราก็มุงเยอะเหมือนกัน
คนของเราก็มุงเยอะฮะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
แต่มืดตึ๊บเลยนะไม่เป็นไรโอเค
เฮ้ย อ่ะเราดูภาพต่อ
โอเคครับตอนนี้ลงสี ใช้ไม้ได้นะครับพี่ใช้ไม้
น่าจะ ศิลปะแบบนี้บ้างนะฮะถ้ามาที่ตลาดเนี่ย
อะไรพี่ ตัด
อ๋อครับ
อ๋อตกใจ
<laughs> เดี๋ยวลูกเพจใจเย็นเนาะคือ
มีร้านไหนแนะนำมั้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ขอเอาศิลปะแป๊บนึงคือถ้าเกิดว่าใครที่มาเดินตลาดนะฮะพี่เขายังอยู่อีก 2-3 วันแล้วก็อยากได้ภาพอย่างนี้บ้างพี่เขารับว่านะภาพเล็ก200ภาพใหญ่400อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ครับ
ถูกต้องครับผม
แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเจ๋งขนาดเนี้ยขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะฮะกระตุกนิดนึงแอดแล้วมีแอดพิมพ์มาบอกเราว่าแอดกระตุกนิดนึง
กระตุกเนี่ย อ๋อคือแอดมินพิมพ์มาบอกว่ากระตุกนิดนึง
กระตุกนิดนึงแอด ใช่
แล้วเราไม่ใช่แอดมินเหรอ
เราก็แอดมิน
เอาโอ้โหทุย โอเคนี่พี่เขาเริ่มลงลวดลายแล้วนี่
<laughs> นี่ครับลายมีดครับ
ลายมีดของแท้นะฮะ อยากรู้ว่าคมไม่คมนะฮะลองกรีดข้อมือตัวเองดูนะฮะ
แล้วแทงแอดก่อนเลยได้ไหมฮะ
<laughs> ทุย อันนี้จากที่ผมดูนะน่าจะเป็นลายต้นไม้ ใช่ไหมใช่ไหม
สัก พักพี่เขาแกล้งเนาะป่าสีฟ้ากลายเป็นน้ำตก
โอ้เหรอ
ล้อเล่น
โอ้โหทู นี่เดามาขนาดนี้แล้วก็น่าจะพอเดาออกแล้วนะฮะอันนี้อาจจะเป็นต้นไม้ที่พี่เขากรีดนี่อาจจะเป็นปลายกระท่อมปะ ใบกระท่อมหรือปลายกระท่อมเอ้ยปลายกระท่อมโอเคไม่ใช่ใบนะ
คงไม่ใช่รถถังครับพี่
<laughs> โอเค
โธ่
เริ่มแล้วนะฮะตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ5 นาทีแล้ว ไวเหมือนกัน
อยากให้แอดพาทัวร์ วันหลังเราพาทัวร์ก็ดีนะ
นั่นเด็วันไหนเดี๋ยวจะลองถามลูกเพจเลยว่าอยากให้พาทัวร์โซนไหนนะฮะ
ใช่เอ้ยลูกเพจลองพิมพ์มาก็ได้นะครับว่าแบบอยากเห็นโซนไหนเดี๋ยวแบบว่าแอดจะเตรียมไว้พาทัวร์เหมือนกันนะฮะ
ถูกต้องนะแต่ตอนนี้เราอยู่กันที่พี่ทัศกรต่อเลยนะ
ครับผมอ่ะ
<laughs> กลับไปกลับมา
rerun ใหม่นะฮะกับ164 user ที่เข้ามาตอนนี้นะครับ
ครับสวัสดีด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่แยก
ประตู 9 ตรงทางจอดรถเข้ามาเปิดท้าย
ประตู 9 เขาเรียก ใช่เป็นสี่แยกเปิดท้ายนั่นเองนะฮะ ถูกต้อง
ตอนนี้เรากำลังดูอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้เรากำลังดูวาดภาพด้วยปลายมีดนั่นเองนะฮะจากสีน้ำมันแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับพี่ทัศกรสมคิดซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นนักร้องแปรผันมาเป็น ศิลปินเองอย่างนั้นดีกว่า
ว่าศิลปะ
ถูกต้อง
ศิลปินเป็นศิลปะ
ถูกต้องเป็นแบบศิลปะ
ถูกไหมวะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็พอได้ข้อมูลมาประมาณนี้นะนั่นก็คือพี่เขาเนี่ยเคยเป็นนักร้องมาก่อนแล้วก็ได้มาเจออาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ที่ลงสีน้ำมันแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นลงสีน้ำมันโทนขาวดำ แล้วอาจารย์เนี่ยก็ได้สอนวิชาเล็กๆน้อยๆมานะฮะ แล้วก็มาประยุกต์ใช้เองจนได้เป็นภาพศิลปะแบบนี้นั่นเองนะฮะที่มีสีที่ไม่ใช่โทนขาวดำแบบของต้นฉบับของอาจารย์ถูกต้องไหมฮะพี่
อ่า
ใช่ครับ
ถูกต้องนะฮะเมื่อกี้พี่เขาไม่ได้ติดไมค์น่าจะเบาไปหน่อยตอนนี้ติดไมค์เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออ
อันนี้เป็น ศิลป์อาจจะ คือยังไม่มีในเมืองไทยยังไม่เป็นที่แพร่หลายนะครับนี่เป็นครั้งแรกแล้วเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาที่เซฟวันด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ครับอันนี้เขาเพิ่งลงมาจากไหนนะพี่
อาจจะ เพิ่งลงมาจากกำแพงเพชรครับผมเพิ่งขึ้นเหนือมาแล้วก็โคราชเนี่ยเป็นจังหวัดแรกในภาคอีสานนั่นเองแล้วก็อยู่ที่ตลาดเซฟวันนั่นเองนะครับเป็นจังหวัดแรกในการ
ใช่
on tour ภาคอีสานนั่นเองครับ
ครับ ใครอยากดูของจริงและอยากได้นะครับมานะครับมายังทันนะฮะ
สวัสดี 182 คนด้วยนะครับกระตุกกันไหมกระตุกกันไหมฮะ
พี่เขายังอยู่อีก กระตุกพิมพ์หนึ่งไหมเหมือนเดิม
กระตุก พิมพ์หนึ่งครับกระตุกพิมพ์หนึ่งถ้ากระตุกแล้วพิมพ์หนึ่งมาแสดงว่าไม่ใช่เน็ตแอดแล้วนะฮะเป็นเน็ตของตัวเองนะฮะ
เดี๋ยว
<laughs>
ก็พูดไปเรื่อย
โอเคสวัสดีด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับศิลปะขั้นสูงนั่นเอง
ขั้นสูง
<laughs> ขั้นสูงมันใช้ว่าคำว่าขั้นสูงแล้วกันเพราะทำไม่ได้ไง
เอาเราทำไม่ได้ไงเป็นใน Photoshop ไง
เพราะเราทำไม่ได้ไงถ้าเราทำ ใช่เราเป็นแต่ Photoshop นะฮะถ้าเกิดเราทำกระตุกเหรอมุ้งมิ้ง
มุงมิงพิมพ์มาหนึ่ง
มุ้งมิ้งกระตุกเหรอมุ้งมิ้งกระตุก แนะนำให้เปลี่ยนเน็ตนะฮะ
เดี๋ยว เสียบสายแลนไหมล่ะเข้าโทรศัพท์
เสียบสายแล้วเข้าสุดเริ่มลงสีฟ้าแล้วนะฮะ
หุย
จากที่ลูกเพจคาดเดาคิดว่า
สองเดี๋ยวแอดมินสองเดี๋ยว
สองคืออะไรฮะแอด <laughs> ให้คาดเดาแล้วกันนะลูกเพจคิดว่าลงสีฟ้าแล้วจะเป็นอะไรสามเดี๋ยวสามมาไง
เป็ดทั้งพี่ <laughs> ปกติครับนิดเดียวโอเคครับ
โอเคครับผมไม่มีปัญหาเนาะ
วันนี้แอดมินถือนิ่งๆฮะไม่เป็นไรพอดูภาพได้แอดมินไม่ได้เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาไม่มีเพลงให้โยก
ถูกต้องนะฮะลงสีฟ้าแล้วคิดว่าเป็นอะไรครับภูเขาหรือเปล่าฮะ
วันก่อนเจออยู่วังน้ำเขียว
ถูกต้องนะครับพี่เขาเพิ่งไปวังน้ำเขียวมานั่นเองนะครับผมไปงานดอกไม้เบญจมาศบาน
สี่ สี่ก็มาเฮ่
เฮ้เล่นอะไรกันก็ดีนะพี่สายแลนแม่จะเอาสายแลนเสียบโทรศัพท์เลยปะล่ะ
ใส่แรง 3.5 นะ
พี่ไปที่วังน้ำเขียวมาใช่ไหมครับงานเบญจมาศบานถูกต้องแสดงว่าแฟนพันธุ์แท้นั่นนี่
ใช่ครับ
FC ใครอยากรู้ว่า ผลงานพี่เขาเป็นยังไงบ้างนะติดตามพี่เขาได้ที่ Facebook ทักษกรสมคิดนั่นเองนะครับผม
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราแปลให้ดูชื่อ Facebook ดีกว่าจะได้พิมพ์กันถูก
ถูกต้องเป็นภาษาไทยนั่นเองนะฮะเริ่มมีบันไดมาแล้ว
โอ้โหเฮ้ยสวยสวยสวย
เริ่มมีบันได
เดี๋ยวโคตรสวยเลย
ถูกต้องโอ้ยสวยสวย ใช้เวลาเพียงแค่ 10-15 นาทีนั่นเอง
ใช่
เจออะไรอ่ะ
เจอที่พิษโลก
ถูกต้องพี่เขาไปพิษโลกมาใช่ไหมฮะ
โอ้ไฟพี่เขาสว่างดีนะครับครับรับรองว่าสว่างทุกดวงฮะ
อะไรนะเมื่อกี้
ไฟพี่เขาสว่างดี
อ๋อไฟพี่เขาสว่างดีอ๋อนี่ชมไฟเหรอฮะ
ครับเขา ทักไฟฮะ
อ๋อไม่ชมภาพเลยเหรอฮะชมภาพหน่อยเถอะ
โธ่
แอดมุกแปลกเลย
มุกเอเคอร์ครับ
เขาเรียกมุกทุ่งหญ้า
<laughs>
ไม่น่าเล่นเลย อันนี้เหมือนจะเป็น เป็ดปักกิ่งมาฮะเอ้ยไม่ใช่หงส์
เป็ดปักกิ่ง โธ่
ลงลายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะภาพนี้
โอ้เริ่มเมื่อยหลังเดี๋ยวซูมซูมให้ลูกเพจดู
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับหาที่ลงให้แอดด้วยนะครับสุดยอดเลย
อ๋ออย่าอยู่เป็นสูตรใบชาเขียวเลยไหมล่ะ
จ้า โอ้
สวยสวยมากสวยมาก
โอ้โห
มีเศษมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวปลายมีดจิ้มเก็บนะฮะเอาหายเอาไม่ออกครับเอาทำไงดีครับตอนนี้
เชิบ
ออกแล้วเรียบร้อยนะภาพนี้เป็นอันเสร็จหรือยังครับภาพนี้
เสร็จแล้วเสร็จ
เสร็จแล้วครับผมโอ้ไหนๆขอซูมเอาหน่อย
เสร็จแล้วโอ้เร็วมากเลยครับ
อ๋อครับได้พี่
สุดยอด
เดี๋ยวตลาดเซฟวันสักนิดไหมครับ
ตลาดเซฟวันครับ
อันนี้พี่เขาวาดให้เป็นตลาดของตลาดเซฟวันนะครับ
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวแอดมินยึดเลยนะฮะ
เดี๋ยวแต่หัวนอนไหมล่ะ
<laughs> ยึดเป็นของส่วนตัวไม่ใช่ของกลาง
ของกลางเดี๋ยวไม่ใช่ยาเสพติด
เฮ้ยไม่ใช่ยาเสพติดโอ้โธ แหมก็ยังกล้าเล่นเนาะ โอเค
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับเรียบร้อย
โอ้โหมีดพี่เขาคมมากอ่ะเอาลองแทงไหมล่ะฮะ
ลองแทงลูกเพจไหมฮะอยากโดนแทงนะ
<laughs> ครับใครที่อยากได้ภาพแบบนี้นะครับมาหาพี่เขาได้ที่ประตู9นะ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
ฮะ
ถูกต้องนะครับผมตอนนี้อยู่ที่สี่แยกอะไรนะสี่แยกเปิดท้ายเพิ่มแสงหน่อยฮะแอด
เดี๋ยว เพิ่มแสงหน่อยเดี๋ยวยกให้ดู
โอเคถูกต้องนี่
อาแชป คุณไหม
เฮ้ยมืดไปลดชัตเตอร์หน่อย
เชิบเชิบเชิบ
เริ่มสว่างแล้ว
400 ยึดไปเลยครับ
400เลยนะ
400ยึดไปเลยครับภาพใหญ่ไง400 บาท
ถูกต้องภาพใหญ่400นะครับผมภาพเล็ก200
3 4 5
ขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณตลาด
ขอเลขหนึ่งมีเลข
ครับผม
สมคิดด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากมาก
ครับ
ขอบคุณครับอันนี้เป็น
ครับ
Facebook ของพี่เขานะครับผมเมื่อกี้อันนี้ภาพนี่ภาพนี่
ครับอยากเห็นสาวๆโคราชแล้วพี่นี่ก็จะดูสาวอย่างเดียวเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ย ให้มาดูศิลปะไม่ใช่ดูสาวโธ่
โอ้
โอเคนี่ใครติดตามใครชอบผลงานนะฮะติดตามได้ที่ Facebook นี้เลยนะฮะทักษกรสมคิดนะฮะ แล้วก็เว้นวรรคสเละ เลยนะฮะมันจะมีอะไรที่หลุดแบบไม่ควรหลุดออกมานะฮะ
หลุดสุดๆนะครับ
อะไรเอ่ย
หกกระตุกอีกแล้ว
กระตุยแล้วเหรอ
แนะนำมาต่อสายแลนแล้วนะครับอย่างเงี้ย
โอเคอ่ะไปเดี๋ยวไปดูภาพ
ครับโอเค
เรียบร้อย
รวมกัน
พี่ก็เอาไปเลย
อ่ะนี่ภาพรวมนะฮะ คนมุงเยอะเหมือนกันนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
นิ้วค้าง
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs> มือค้าง
อ่ะเดี๋ยวมาดูภาพต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ต้องขอบคุณพี่ทักษกรสมคิดด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
ครับ
เช่นกันครับ
ผม
ดูบรรยากาศด้วยนี่ คนมุงเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อันนี้พี่เขารับวาดขายด้วยนะ
ถูกต้องนะฮะรับวาดขายและอีกอย่างนะฮะเดี๋ยวจะ
ใช่
จากที่ลองสอบถามดูนะเดี๋ยวจะมีไปออกรายการอีก
อืม
อย่างเช่น Today Show แล้วก็ตีสิบแล้วก็ชิงร้อยชิงล้านด้วย
เน็ต
ธรรมดาที่ไหน
drop ครับแอ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะพี่
ดบอกว่าเน็ต drop
ใช่ครับแล้วก็มีรายการ
ถูกต้อง
ช่องวันที่จะออกก่อน
ช่องวัน
เดือนหน้าครับประมาณวันที่20 กว่า
ครับ
ครับช่องของพี่ดูสัญญาคุณากรเป็นพิธีกรนะครับ
อ๋อโอเคของพี่ดูนะฮะ
ชื่อรายการว่าสาบานว่าพูดจริงนะครับช่องวัน 31
สาบานมาพูดจริงนะฮะถ้าไม่พูดจริงก็ทำไม่ได้นะ
อ่า จ้า
<laughs> ไม่น่าเล่นอีกแล้วมุกเอเคอร์ โอเคขอบคุณมากครับอ่ะ
ครับครับผม
โอเคไป เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ อะไรอะ แอดมินเน็ตกระตุกครับ
แอดมินในกระตุกครับ
จริงเหรอไหนใครกระตุกขอเลขหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
กระตุกครับแอดมินบอกว่าแอดมินกระตุกครับ
แอดมินเส้นกระตุกเหรอ
ครับ ใช่เดี๋ยว
แต่ โอเคใครกระตุกกดหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งถ้ากระตุกรอบนี้เดี๋ยวจะไม่พาไปดูสาวแล้วนะฮะ ใครเน็ตปกติพิมพ์2ฮะ ไม่รู้แหละกระตุกไม่กระตุกพิมพ์2ไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไม่พาไปดูสาว เอาพิมพ์1อดดูฮะคนนี้อดดูตัดทิ้งเลย
1 1 1 1 1เอาอดดูครับ
ครับ โอเคอดดูครับ
7จ้ะ
7มาจากไหนอีกแล้ว
นี่ก็มาเรื่อยเลยเอาให้ถึง10เลยไหม
โอเค1เอาตุกเยอะเลยโอ้โหกระตุกรัวๆกระตุกรัวๆเลยฮะ
อู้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  อู้
โอเคไม่เป็นไรยังไงก็ต้องขอบคุณลูกเพจทุกคนมากด้วยนะฮะกับ200คนที่เข้ามาดูไลฟ์ในตอนนี้อ้าวเลข2มาจากไหนวะสงสัยอยากดู <laughs> โอเค
มีเลข7ด้วยมีเลข7ด้วย
โอ้เมื่อกี้เยอะเลยนะฮะโอ้ 8อะไรฮะเลข 8เลข8 คืออะไรโอ้สงสัยกระตุกจริง
8แล้ว ครับไปเรื่อยเลยทีนี้
กระตุกจริง
เดี๋ยวยังไงแอดมินต้องขอถ้างั้นเดี๋ยวแอดมินขอจบไลฟ์ก่อนแล้วกันนะเอ้ย2มาจากไหน
อยากดูอยากดู
อยากดูกด2
เฮ้ยไม่มันกระตุกอ่ะทำไงกระตุกอย่างน้อย
กด8 คืออะไรบอกด้วยกด8คืออะไร
ชักเลยดีกว่าแอด โอ้โห
อุ้ยชักเลยเหรอไม่ดีมั้ง
ชักนี่เข้าโรงพยาบาลแล้วนะฮะ
โอ้เจ้า
ดูครับดูครับ
เมื่อกี้เจ้าของโทรศัพท์บอกว่าเขารออยู่นะฮะแอดมินต้องขอไปก่อนดีกว่า <laughs> ก่อนที่แอดมินจะตกงานไม่ดีมั้งเดี๋ยวไม่มาไลฟ์ให้คนอื่นเดี๋ยวไม่ได้มาไลฟ์ให้ลูกเพจดู
เดี๋ยว เอาไงดูต่อดูต่อหายแล้วเอา
อ้าวเหรอเหรอ
เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งมา รูปนี้เสร็จป่ะ
โอเคงั้นรูปสุดท้ายเมื่อกี้รูปสีเขียวใช่ไหมเขียวฟ้า
อ่ะ 55 ครับ
ถ้างั้น
28โอ้ไปทั่วเลยทีนี้
ขออีกรอบนึงแล้วกันอ่ะรูปนี้เป็นรูปสีแดงเหลืองแล้วกันนะฮะสีออกจะชัดหน่อยรอบนี้2 โอ้2ไวเนาะ2ไวเนาะลูกเพจเนาะ
จ้า
สวัสดี205คนด้วยนะครับผมรายการมีทุกวันเป้าครับ รายการไหนฮะรายการไลฟ์เหรอฮะหรือว่ารายการไหนเอ่ย
อะไร ครับ
ดีแล้วครับดีโอ้ดีไวเนาะ เน็ตดีไวกันจังเนาะ
<laughs> มีความอยากดูฮะ
หายแล้วหายแล้ว
โอเค ตามคำขอแต่แอดจะยืนให้ดูต่อนะฮะค่ะหายกระตุกแล้วค่ะ
โอเค โอ้โหหายไวจังเลยนะแต่ละคนหายไวมาก
<laughs>
โอเคฮะเดี๋ยวดูภาพนี้อีกภาพหนึ่งแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นภาพอะไรนะจากที่ดูนะตรงกลางน่าจะเป็นดวงอาทิตย์แน่นอนนะฮะ
สนุกมาเลยครับ
สนุกมาก
ไปไหนล่ะครับ
มายังไม่ไปฮะยังไม่ไปยังไม่ได้ไปไหนฮะ
มา จ้า
อะไร
ไฟไหม้เหรอรูปนี้
ยังไม่ไหม้ปะโทตรงกลางเขาเป็นอะไรตรงกลางเขาสีทาไม่ทั่วนะเห็นไหมเป็นวงกลมอยู่นะ
สีทาไม่ทั่วเป็นวงกลม
ใช่ถูกต้อง
คล้ายๆแบบดราก้อนบอลไหมปล่อยพลังอยู่แล้วมองไม่เห็น
อะไร
ไปเรื่อยเลย
รูปนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นรูปอะไรนะแต่ว่า
จริงๆผมรู้นะ
เหรอ
ไม่บอก
เอาไม่รู้ก็ได้ โอเค อ๋อพอรู้ละพอรู้ละ
เก็ตยัง
โอเค99 อะไรอีกวะ
99 ครับ พิมพ์99สาธุเราจะโชคดีครับ
ใครอยากได้ความโชคดีนะพิมพ์99ขึ้นมา
<laughs>
แล้ว
โอ้
แต่ละคนพระอาทิตย์แน่ๆเลยค่ะแอดคงไม่ใช่พระจันทร์หรอกมั้งฮะสีขาวขนาดนี้
ลูกมะเขือเทศ
มะเขือเทศที่ไหนเล่าปะโท
ต่อไปให้ไหมล่ะ
ไม่ใช่แหม ลูกมะเขือเทศ
โอ้ตายแต่ละคน
พี่ทัศกรเขาบอกว่าเป็นลูกมะเขือเทศนะลูกเพจบอกมันลูกมะเขือแล้ว99มาทำไมกันเล่าปะโท โอ้ตายตายตาย ริมแม่น้ำเหรอริมแม่น้ำไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอาจจะใช่ ถือว่าอาจจะใช่แล้วกัน แอดไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูแล้วกันเฮ้ยจะ99มาทำไมกันเยอะ
99 โอ้
จะโชคดีคือเรื่องไงเนี่ยพิมพ์99มาเนี่ย
99 99ใหญ่เลยอะ
ขอโทษ รอดูรูปนี้ก่อน
คือ บางทีลูกเพจกับบ้าจี้อะปล่อยแอดมินบ้ากัน2คนก็พอละฮะ
ต้องนะใจเย็นๆนะแปดอะไรอีกเนี่ย
88 ครับอยากได้รูป
อยากได้รูป เดี๋ยวบอกแอดมินก็บอกแล้วกันเอาสรุปใครบอกวะ
แนะนำเลย ใบหน่อยเนาะ
ใบหน่อยก็ได้รูปนี้นะฮะจากที่ดูนะฮะเป็นรูปพระอาทิตย์แล้วก็มีต้นไม้
สาธุ
สัตว์โอ้ย มาสาธุอะไรตอนนี้ล่ะ
โอเคเอาเป็นว่าใครอยากได้นะครับพี่เขารับวาด200รูปเล็ก400รูปใหญ่
รูปนี้พี่แจกให้ทายว่าพี่เขาวาดรูปมากี่ปี
ฮะ
อะไรนะรูปนี้แจก
อ๋อรูปนี้พี่แจก
รูปนี้แจก
พี่เขาแจกมีใครอยากได้รูปนี้บ้างฮะเอางั้นเลยเหรอ ให้ทายว่าเขาวาดมากี่ปี
เมื่อกี้ผมรู้ข้อมูลมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ผมรู้ข้อมูลมาแล้วนะฮะรูปนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาเป็นอันนี้รูปนี้รูปใหญ่ใช่ไหมฮะ รูปใหญ่นะฮะรูปใหญ่เท่าไหร่ภาพเล็ก200ภาพใหญ่400รูปนี้แอดมินขอแจกให้ลูกเพจละกันนะฮะถามว่า ฟังดีๆนะครับถามว่าถ้าพี่เขานะพี่ทัศกรสมคิดนะฮะมีประสบการณ์วาดรูปมาแล้วกี่ปีครับ
ทะลุไป7แล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้7ปีไม่ถูกนะฮะ
อ่าฮะ
แอดมินอิงตาม
โห14 โอ้
แอดมิน อิงตามจากหน้าไลฟ์ที่แอดมินเห็นนะฮะเห็นใครขึ้นมาก่อน
ลุกอยู่
ลูกยู3 ปีถูกต้องนะครับผมลูกยูลูกยอยอหรือยูวะหมูยอหรือเปล่าวะ
ใช่ไหมยัว เดี๋ยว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 อย่าเปลี่ยนคำตอบดิ
เฮ้ยเดี๋
<laughs> เมื่อกี้ได้แล้วเว้ย
ยวเอาใหม่โมคะได้ไหม
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
โมคะได้ไหมเฮ้ยคนละคำตอบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คนอยาก
ใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้
เฮ้ยแต่จริงๆที่พิมพ์มาหมดเนี่ยในที่รัวๆเนี่ยผมเพิ่งเห็นถูกคนเดียวนะอันนี้คนที่2ที่ถูกเนี่ย
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวถ้างั้นนะเดี๋ยวขอเฉลยกันแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวเราไป จบไลฟ์แล้วเราไปพิมพ์แจกดีกว่าผมว่าแล้วเราดูใครตอบคนแรก
เอางั้นก็ได้โอเค
ใช่
เฮ้ยไม่ได้ใครตอบคนแรกสุ่มไหม
เฮ้ยสุ่มเหรอเดี๋ยวแล้วเราถามเขาทำไมอ่ะอ๋อใครที่ตอบถูกแล้วไปสุ่มอีกทีเหรอ
ก็มัน ใครตอบถูกมาสุ่มถูกต้องแม่งพอบอก3นะแม่งตอบ3กันรัวๆเลยนะ เดี๋ยวขอถามใหม่ดีกว่าคำถามใหม่เมื่อกี้คำถามนี้ reset นะฮะเฮ้ย20 ปีใจเย็นเดี๋ยวคำถามนี้
โอ้
reset นะขออีกรอบนึง รูปนี้นะฮะพี่ทัศกรสมคิดนะฮะบอกว่ามีมูลค่า400 บาทนะครับถูกไหมฮะ เมื่อกี้
ภาพนี้ครับ
อะไรนะฮะ
ภาพนี้ครับ
ใช่ครับภาพนี้400ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นภาพเล็ก200ครับ
อ๋อนี่เป็นภาพเล็ก
อ๋ออันนี้ภาพเล็ก
ครับ
อ๋อ2เล็ก200
ภาพนี้ก็ได้ครับ
อ๋อโอเคภาพนี้200ถ้างั้น ขอริมทะเลน่าจะใกล้เคียงนะขอถามคำถามนี้สุดท้ายแล้วนะฮะใครตอบถูกนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะไปจับสุ่มในตอนจบไลฟ์แล้วกันเนาะ
อ่า
โอเคคำถามนะครับ เดี๋ยวกูไปทวนคำตอบกันเดี๋ยวว่า
<laughs> โอ้ตาย เดี๋ยวผมพาดูรูปก่อน
รู้สึกว่าลูกเพจหลายคน
เดี๋ยวยังมี3 ปีอยู่เดี๋ยวแอดขออีกคำถามหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวแอดแจกไปเลยนะฮะในเพจนะฮะพี่เขามอบให้ ครับ สวัสดีกับ346 viewer ที่อยู่กับเรานะครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ทัศกรนะครับเขาวาดภาพสีน้ำมันแล้วก็ใช้มีดเนี่ยในการวาดลวดลายนะครับโอ้ยตกเฟรมครับผมพี่เขาบอกว่าเขาจะอยู่ตลาดเซวันอีก วันสองวันใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ใครที่อยากได้ภาพนะครับพี่เขาวาดขายได้ด้วยมาดูตรง ประตู9นะครับคือทางเข้าจากที่จอดรถมาเปิดท้ายครับ ครับผม มีหลายแบบนะครับที่แอดเห็นเนี่ยมีทั้งป่ามีทั้งอะไรด้วย แต่เนี้ยใช่ครับเป็นบ้านริมคลองครับผม มีเก็บลายด้วย โอเค แอดมินนิวครับได้คำถามยังครับภาพเสร็จแล้วฮะเราจะได้แจกครับ
โอเค
เราจะได้แจกครับลูกเพจรออยู่ครับ
โอเคครับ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 
รีสอร์ทวังน้ำเขียวเดียว
อ่ะ
<laughs>
ถามนะครับคำถามนะครับคำถามนี้ใครตอบถูกผมจะจับไปสุ่มเพื่อแจกภาพนี้ละกันนะครับผมคำถามนะครับ
ถามสิ อยากไปแปะหน้าแฟนจะได้สวยๆจ้า
โอเค เอาไปคำถามนี้ก่อน พี่ทัศกรสมคิดนะครับแวะ จังหวัดไหนเป็นจังหวัดแรกในภาคอีสานครับ ตอบได้แค่คนละหนึ่งคำถามคำตอบนะครับ ทวนคำถามอีกครั้งนะครับ พี่ทัศกรสมคิดนะฮะ มาจังหวัดไหนเป็นจังหวัดแรกในภาคอีสานครับ ติ๊กตอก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 
อยากได้
อยากได้ตอบคำถามครับ <laughs> ไม่บอกคำตอบนะครับจนกว่าจะจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวแอดมินจะไปเฉลยนะฮะว่าคำตอบจะเป็นอะไรนะครับ ตอบมาครับตอบมาครับ <laughs> จังหวัดไหนเป็นจังหวัดแรกที่พี่เขามาทัวร์ในภาคอีสานนะครับผม
มีถูกบ้างยังที่เห็น
โอ้มีถูกเยอะเลยฮะ
มีแล้วใช่ไหมอ้าว
มีแล้วมีแล้ว ใครที่ตอบถูกนะครับเดี๋ยวจะสุ่มนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะแจกภาพนี้ด้วยนี่ภาพนี้เลย
โอเค
นี่ภาพนี้เลยนี
เดี๋ยว่มารับได้ที่ตลาดเลยนะฮะเดี๋ยวแอดจะประกาศให้
ต้อง ใช่เดี๋ยวผู้โชคดีนะฮะที่ได้รางวัลนะฮะเดี๋ยวอาจจะประกาศให้นะฮะ
ครับให้น้อง
โอเค อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่ให้พี่เขาต่อเลยแล้วกันฮะมีคนถูกหลายคนแล้ว
ครับ
แต่ว่าจะไม่เฉลยนะฮะ รอจบไลฟ์นะครับเดี๋ยวแอดมินจะประกาศ
ไปแล้วงั้น
ถูกต้อง
เราจบกันเลยดีกว่าไหม
พี่ไวมากโอเคเดี๋ยวจบกันเลยดีกว่า
โอเค
ฮะเลิกกันเลยไหมเราเลิกกันเลยไหม
เราเลิกกัน
ครับใช่ให้
โอ้
จ้า
เขาไป
นี่นะครับแอดมินเอาไปแล้วนะฮะ
ขอบคุณ
แจกลูก
ขอบคุณครับ
โอเค
นี่
ครับ
มาแล้วนะมาแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราคอยดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เล็กแย่งนะครับ บอกเลย
เดี๋ยวใจเย็นพี่
จ้า
ต้องไปแจกลูกเพจนะฮะ
โด
โอเค
โอเค
หากิจกรรมก่อน
ไปงั้นเราจบกันดีกว่า
โอเคครับยังไงก็ต้องขอบคุณลูกเพจทุกคนมากเลยนะครับโอ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ยังอยู่อีก 2 วันใช่ไหมฮะแจ้งด้วย
เค
ยังอยู่ครับยังอยู่2 วันในตลาดเซฟวันนะครับใคร
ถูกต้องนะฮะ
อ่า
ที่มาดูแล้วยังไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรก็สามารถมาชมได้ครับซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรก็ถือว่าตลาดให้
ครับผม
กำไรลูกค้าในการแบบชมศิลปะตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็น
อะไรวะมีสาว
ช่องทางที่เราสามารถเพิ่มความสุขให้กับตัวเองได้นะครับ
โอ้ ครับผมโอเคงั้นวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ ครับยังไงต้องขอบคุณลูกเพจทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามแฟนเพจตลาดเซฟวันมาโดยตลอดนะฮะถ้าเกิดว่าแอดมินมีไลฟ์ดีๆนะฮะเดี๋ยวจะมาจัดให้ลูกเพจทุกคนเลยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะสาวไว้วันหลังละกันเนาะ
<laughs>
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับตุ้ยดุย